ทับทิม อัญรินทร์นะคะมีความสุขเลยที่ได้เป็นจิตอาสาร่วมทำอาหารส่งให้ทีมบุคลากรทางการแพทย์นะคะ ซึ่งนางเอกใจดีก็เผยว่าตัวเองเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมกับมูลนิธิร่วมกตัญญูมานาน และครั้งนี้ก็ดีใจมากที่ได้มาแบ่งเบาพี่ๆในทีม เพราะการช่วยเหลือผู้คนที่ได้รับผลกระทบจากโควิด-19 รวมถึงทีมแพทย์พยาบาลนั้นไม่ใช่เรื่องเล็กๆ เพราะไวรัสที่เราเผชิญนี้กินเวลามานานแล้ว แต่ทุกคนก็พร้อมที่จะสู้และช่วยเหลือกันอย่างเต็มที่ค่ะ
ถ้าทับทิมมีเวลาว่างแล้วก็มีโอกาสเนี่ยทิมก็จะเข้าไปช่วยที่มูลนิธิร่วมกตัญญูนะคะซึ่งทับทิมก็ถือว่าเป็นอาสาสมัครมูลนิธิอยู่แล้วแล้วก็ทราบว่าทางมูลนิธิเนี่ยเขาได้จัดตั้งจุดโรงครัวนะคะอยู่2จุดด้วยกันในกรุงเทพนะคะก็จะมีฝั่งหนองจอกแล้วก็ฝั่งทางพระราม2นะคะซึ่งเป็นจุดที่ทำอาหารส่งอาหารให้กับโรงพยาบาลสนามหลายๆแห่งในกรุงเทพนะคะความรู้สึกที่ได้เป็นจิตอาสาเหรอคะจริงๆรู้สึกดีใจนะคะที่มีโอกาสได้ไปช่วยเหลือทุกคนนะคะแล้วก็ได้ไปช่วยแบ่งเบาภาระหน้าที่ของพี่ๆเจ้าหน้าที่มูลนิธิร่วมกตัญญูทุกคนด้วยเพราะว่าหลายๆคนก็คือทำงานต่อเนื่องกันมาตั้งแต่การตั้งโรงครัวตั้งแต่วันแรกอะค่ะจนถึงวันนี้ซึ่งมันก็กินระยะเวลายาวประมาณแบบเดือนกว่าๆแล้วก็จะมีความล้าความเหนื่อยบ้างเพราะทีมได้มีโอกาสได้ไปช่วยอะไรเงี้ยเหมือนเราได้ไปลด ทอนหน้าที่เขาได้ไปเปลี่ยนกะทำให้พี่ๆเขาได้ไปพักบ้างอะไรแบบนี้ค่ะก็ดีใจที่ได้ไปช่วยตรงนี้ทับทิมก็ เห็นถึงความตั้งใจความทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจของเจ้าหน้าที่ทุกคนนะคะที่อยากจะให้ทุกอย่างมันเป็นระบบแบบ สะดวกสบายมากที่สุดสำหรับผู้ป่วยทุกคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ขอให้สถานการณ์ดีขึ้นเร็วๆนะคะ
ขอขอบคุณที่ติดตามรายการ Entertainment Day นะครับ ทางช่อง True Insight HD เรายังมีคลิปดีๆแบบนี้อีกมากมายครับ ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยแหละครับ รวมถึงติดตามสดๆ ก็ได้เหมือนกันที่ Facebook Fanpage ของ True Insight HD และเราก็ยังมีโซเชียลมีเดียอีกหลากหลายช่องทางฮะสามารถคลิกได้ที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับ